ถ้าเอานี้กลับไปหมดอ่ะคานคอสองอ่ะ ต้องใช้แบบ เท่าไหร่
อืมครับแล้วยังไง
ก็แค่นั้นล่ะ อันเนี้ยคุณน็อตพรุ่งนี้ ไปเก็บ
เอาโอเคเท่าไหร่360เมตร ทั้งหมด ไม่แน่ใจเท่าไหร่มัน300กว่าแผ่น แบบท้อง300กว่าแผ่นแบบข้าง700กว่าแผ่น
ผมไม่ทราบว่าคุณน็อตเราว่า 700กว่าแผ่น 800กว่าแผ่น
เออนั่นแหละครับ เกือบหรือเกือบ 700แผ่นนี่แหละ
อะไรเนี่ย แต่ถ้าเอาแบบมาเนี่ย ผมคำนวณให้คุณน็อตได้เลยผมมีสูตร
อืม
เชื่อผมป่ะ
อืมอืมอืม
ว่าผมคำนวณได้หมดเบ็ดเสร็จเลยน่ะ ลองวัดกับผมไหม
อืม
อ้าวเอาแบบมาเนี่ยกลางเลยแบบชั้นสองเนี่ยคานปุ๊บเนี่ยผมคำนวณแป๊บเดียวอ่ะ เชื่อผมป่ะ
อืมอืมอืมครับครับแล้วไงต่อ
ผมบอกว่าเนี่ย
อ่ะอ่ะ
อีก
เอาละ
15 วันหรืออีกเดือนหนึ่งอ่ะถึงจะได้เข้าแบบข้าง แบบที่จะเทคาน ชั้นสองคานคอสองอ่ะ
ไม่คือช่างตั้มแต่ถ้าสั่งมาทีละขยักขย่อนเนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายมันเสียค่าขนหลายเที่ยวอ่ะพอเสียค่าขนหลายเที่ยวเนี่ย เดี๋ยวก็มีปัญหาทางนู้นทำไมไม่สั่งทีเดียวไปเลยอะไรเงี้ย
ไม่มีปัญหาหรอกถ้าคนเก่งงานคนเป็นงานน่ะ
เออ
ไม่ต้องเอามาแบบมาแช่ไว้อย่างนี้ ที่ผมบอกอ่ะ ตั้งแต่ทีแรกแล้วผมบอกตั้งแต่ทีแรกแล้วแบบเนี้ยไม่จำเป็นเลย ใช้เท่าไหร่ใช้ชั้นหนึ่งใช้เท่าไหร่ ไม่งั้นก็สร้างหมู่บ้านรวยกันได้ไง ไม่อันนี้พี่ พี่อาจจะเกินเลยพี่อาจแนะนำ พี่อาจจะผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเห็นอย่างเงี้ย แต่ที่ไม่พอใจก็คือ การเงินการทอง ที่มาทำให้ตั้งแต่ทีแรกแล้วอ่ะ ที่บอกแล้วไงนู่นตรงนู้นตรงนี้ เนี่ยเงิน น่ะ บริษัทสามารถที่จ่ายได้ สั่งไม้มาลงเป็น เนี่ย บอก1,000 กว่าท่อนไม้ก็มา1,000 กว่าท่อน แต่ทำไม บริหารการงานกันแบบนี้มันไม่ใช่มันต้องแปรสภาพเนี่ยไม้มา1,000 กว่าท่อนเนี่ยโอเคพี่เข้าใจ แต่ระบบการเงินกับคนงานที่กินที่ใช้จ่ายอยู่ทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่ คุณน็อตเข้าใจไหมว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ กับหน้างานอ่ะ